อัด นะครับหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือ 5 จุดแข็งของการทำธุรกิจ Nuskin นะครับผมอยากให้ทุกคนกลับมาถามตัวเราเองว่าวันนี้ความต้องการของเราเนี่ยเป้าหมายของเราคืออะไร นะครับ วันนี้เราต้องการความสบายหรือความร่ำรวยนะครับถ้าวันนี้เราต้องการความสบาย เราอาจจะไม่ได้ความร่ำรวย นะครับ เราอาจจะทำงานง่ายๆ สบายๆชิลๆเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามีความชิลเราจะได้ความสบายและเราไม่มีโอกาสร่ำรวยครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราเลือกความร่ำรวย นั่นแหละครับ ความสบายจะตามมาโดยอัตโนมัตินะครับ ผมเห็นหลายๆคนที่จะต้องทำงานหนักนะครับทำงานประจำจนเกษียณอายุ60 60เสร็จปุ๊บเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งแล้วก็ ทำใช้ชีวิตแบบกระเบียดเกษียณไลฟ์สไตล์แตกต่างจากเดิม เพราะกลัวเงินที่เก็บไว้จะหมดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ เป้าหมายของเราเลือกอะไรครับนะครับ เราอยากได้ความสบายหรือความร่ำรวย อยู่ที่ตัวเราเองตัดสินใจนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าธุรกิจนี้ถ้าเราเลือกที่เราจะนะครับมีความร่ำรวยนะครับ mindset ของเราจะเปลี่ยนนะครับ การทำงานของเราจะเปลี่ยนแน่นอนนะครับ วันนี้ เราจะมานั่งดูนะครับ ชีวิตของการทำงานในหลากหลายรูปแบบนะครับในใครในที่นี้ทำงานประจำบ้างครับ วันนี้กำลังเดินทางไปทำงานกำลังเข้าออฟฟิศช่วยพิมพ์ไอเข้ามาด้วยนิดนึงครับ นะครับ ใครทำงานประจำนะครับ เวลาที่เรา recruit คนใหม่หนึ่งคน เชื่อไหมครับว่าสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เวลาเรา recruit เนี่ยนะครับ หรือเราพูดคุยกับเขาเนี่ย บางครั้งเนี่ย นะครับทำงานอยู่นะครับ โอเคครับ สิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือ ถ้าวันนี้เราชวนเขาเพื่อแค่ นะครับ ให้เขารู้สึกว่า เออ ดีที่ได้ฟัง Nuskin นะครับ ดีที่ได้รู้จัก Nuskin ดีที่ได้รู้นะครับ มันยังดีไม่พอนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนว่าทำไมเขาถึงต้องทำนะครับ ภาษาอังกฤษคือ good to know เออ ก็ดีที่ได้รู้นะครับ กับ must do it นะครับ จะต้องลงมือทำมันสองอันนี้แตกต่างกันอย่างมหาศาล เพราะฉะนั้นคำถามคือแล้วเราจะคุยยกระดับความคิดของเขาได้ยังไง เราจะต้องหา pain point นะครับของเพื่อนเราให้เจอครับนะครับ pain point คืออะไร pain point ก็คือจุดที่เขารู้สึกว่าเขา suffer นะครับเขาเจ็บปวดกับสิ่งที่เขาทำอยู่ แล้วเขาต้องการการเปลี่ยนแปลงนะครับ หลายๆคนเนี่ยผมพยายาม recruit เขา แต่เขารู้สึกว่า เออเขายังสบายสบายเขาไม่รู้สึกว่ามี pain มากเพียงพอ เขาก็อาจจะเป็นแค่ผู้ใช้ แล้วก็ช่วยบอกต่อให้เรานะครับ แต่ถ้าวันนี้เราเจอบางคนที่เขารู้สึกว่าโอ้เขาเจอ pain มากๆนะครับในที่ทำงานเอง เบื่องานสุดๆ เบื่อเจ้านายนะครับเบื่อชีวิตแบบนี้นะครับเราต้องการการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละคือ timing ที่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหา pain point ครับ ทีนี้เรามานั่งดูกันครับว่าคนทำงานประจำเนี่ยมี pain point อะไรบ้าง ไหนลองพิมพ์กันเข้ามาครับ คนที่เขาทำกดไอว่าทำงานประจำเนี่ยนะครับ มี pain point อะไรบ้างที่ทำให้เราตัดสินใจครับที่เราจะเลือกที่มาทำธุรกิจ Nuskin นะครับลองพิมพ์ค้างไว้นะครับแต่ character ของคนทำงานประจำต้องทำอะไรครับตอกบัตร 8 โมงเช้าเลิกงาน5 โมงเย็นอันนี้คือ basic ที่แบบโอ้โห chill สบายที่สุดแล้วแต่บางครั้งอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น อาจจะทำงานตั้งแต่ 8 โมงเช้าเลิกงานที 3-4 ทุ่มก็มีนะครับสำหรับคนที่แบบโหงานยุ่งมากนะครับ หรือว่าเลิกที 2-3 ทุ่มนะครับแต่คุณต้องใช้ชีวิตอย่างเงี้ยไปอีก40ปี พี่พรพิมพ์มาละเห็น point รายได้จำกัดนะครับ รายได้มีจุดสิ้นสุดเมื่อตอนเกษียณใช่เลยนะครับ อันที่สอง นะครับเงินเดือนขึ้นปีละกี่เปอร์เซ็นต์ครับคนที่ทำงานประจำ ลองถามเขาดูสิครับนะครับเงินเดือนขึ้นเฮ้ยเป็นไงบ้างที่ออฟฟิศบริษัท ปีนี้ยอด กระทบไหมนะครับเงินเดือนขึ้นปีหนึ่งกี่เปอร์เซ็นต์เราลองถามลูกค้าเราเองดูสิครับนะครับของพี่ลี่บอก 3% นะครับ ไม่ใช่ธุรกิจของเราเราเอาออกเมื่อไหร่ก็ได้ เงินเดือนขึ้นอย่างมาก โห 12% นี่ 12% นี่ ไฮโซสุดๆนะครับ เนี่ยที่พี่ลี่พิมพ์มาเนี่ย 3-5% เนี่ยแต่ว่าเงินเฟ้อปีหนึ่งกี่เปอร์เซ็นต์ครับนะครับค่าครองชีพเรา นะครับเงินเฟ้อก็น่าจะสัก 3-4% นะตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าเราทำงานประจำไปเงินเดือนเราเพิ่มขึ้น น้อยกว่าเงินเฟ้อเนี่ยแปลว่ามูลค่าของเงินเดือนเรามันไม่ได้เพิ่มขึ้นนะ โหวิลลี่โดน 3% มา10 ปีแล้วนะครับงั้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าเงินเดือนที่เราได้มาสังเกตไหมข้าวของเราแพงขึ้นก๋วยเตี๋ยวเราชามละเท่าไหร่ครับ นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเราชามหนึ่งสมัยก่อน10 ปีที่แล้วอาจจะชามหนึ่งสัก40 บาทมั้งนะครับแต่ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งเรา50 บาท60 บาท นะครับ พี่อ๋อยพิมพ์มาค่าของคนอาจจะไม่ได้อยู่ที่ผลงานนะครับอาจจะอยู่ที่อะไรครับ ข้อที่3เนี่ยครับการเมืองในองค์กร นะครับวันนี้เรามีหัวหน้าจริงไหมเรามีลูกน้องเรามีเพื่อนร่วมงานคำถามคือถ้าวันนี้หัวหน้ารู้สึกว่าไม่ชอบขี้หน้าเราอะรู้สึกว่าทำงานแล้วเขาไม่ชอบเราสักทีหนึ่งเราจะทำงานผลงานได้ดีนะครับหรือเพื่อนร่วมงานไม่ชอบหน้าเรา นั้นสิ่งเหล่านี้มันเกิดการเมืองในองค์กรได้อยู่ตลอดเวลาครับมันอยู่ที่ คนของใครนะครับ ข้อที่4คือเบื่อก็ลาออกไม่ได้คำถามหนึ่งที่ผมจะชอบถามลูกค้ามากๆเลยนะก็คือเฮ้ยพี่ ทุกวันนี้ทำงานที่นี่มากี่ปีละ นะครับบางคนก็อาจจะบอก10 ปี20 ปีเบื่อบ้างไหมครับเบื่อบ้างไหม นะครับเราลองถามลูกค้าง่ายๆแบบนี้ดูสิครับ อาจจะยังไม่ต้องบอกเลยว่า Nuskin ดียังไงนะหลายๆคนไปขาย นะไปขายไอเดียโห Nuskin มาทำสิดีนะแต่เราอย่าลืมขาย pain เขาให้มากพอถามว่าเบื่อไหมเบื่ออะไรบ้างครับพี่นะครับให้เขาเล่ามาให้เขาพลั่งพลูออกมาครับนะครับ แล้วผมก็จะถามคำถามตบท้ายว่าอ้าวเบื่อแล้วทำไมพี่ไม่ตัดสินใจลาออกล่ะครับ นะครับเพราะอะไรรู้ไหมที่คนส่วนใหญ่เบื่องานเบื่อสุดๆแต่ว่าลาออกไม่ได้เพราะอะไรครับ เพราะยังมีค่าใช้จ่ายครับยังต้องผ่อนบ้านผ่อนรถยังมีภาระหน้าที่จริงไหมนะครับ ก็อันนี้แหละคือสิ่งที่เขาจะต้องทนทำไปซึ่งบางคนก็ทนเจ็บ จนชินนะครับมันกินในหัวใจ ก็ทนอยู่ไปเรื่อยๆครับนะครับแล้วก็รู้สึกว่าอันนี้แหละมันก็ยอมรับได้นะครับ แต่วันนี้เราต้องการคนที่รู้สึกว่า ไม่ได้ นะครับรู้สึกว่าดีดนิ้วตัวเองแล้วว่าเฮ้ยฉันต้องการการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละครับคือจุดที่เราสามารถจะได้คนที่ตั้งใจทำธุรกิจนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ ข้อต่อไปความเสี่ยงของการตกงานยุบแผนกนายลาออกวันนี้มัน มีโอกาสเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็เกษียณจากเงินเก็บอย่างเดียวถ้าไม่ได้สร้างทรัพย์สินไว้นี่คือคนทำงานประจำครับคนกลุ่มที่2ครับคือฟรีแลนซ์นะใครเคยดูหนังเรื่องฟรีแลนซ์บ้างนะครับ มีงานก็คือมีเงินครับนะครับไหนใครเคยเป็นฟรีแลนซ์บ้าง อาจจะรับเป็น job นะครับหรือว่าพยาบาลที่อยู่เวร นะเป็นฟรีแลนซ์ก็มีตอนนี้นะครับหรือว่าพยาบาลที่ชอบทำ OT นะไปอยู่ ตามที่ต่างๆ ก็อันนี้เห็นภาพของการทำงานฟรีแลนซ์เลยนะครับก็อยู่เวรเยอะก็ได้ตังค์เยอะขึ้นนะครับแต่ว่าเจ็บป่วยไม่ได้ครับเจ็บป่วยเมื่อไหร่รายได้ก็ขาดอย่างครูสอนเต้นบัลเล่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครูสอนพิเศษนะครับพนักงานที่เป็นฟรีแลนซ์ตอนนี้ก็เยอะขึ้นขับ Grab พวกนี้เป็นฟรีแลนซ์หมดเลยนะครับ ทำงานเยอะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญตามมาก็คือแลกกับสุขภาพครับและที่สำคัญคือไม่มีสวัสดิการใดๆทั้งสิ้น นะครับเคยชินกับการเอาแรงแลกนะครับแล้วก็ทำทุกอย่างด้วยตัวเอง นะครับ ทีนี้มาดูเจ้าของธุรกิจกันบ้างเจ้าของธุรกิจ character เป็นยังไงบ้างนะครับก็หลายๆคนลงทุนด้วยเงินเก็บของเราเองนะครับ แล้วเลือกจะต้องเลือกทำเลเลือก จะต้องมีค่าเช่า นะครับอันนี้คือเงินทุนที่ต้องลงทุนไปนะครับจ่ายค่าเช่านะครับจ่ายค่าทำเลนะครับและที่สำคัญก็คือเราเป็นนายตัวเองแต่ว่าจ่ายค่าใช้จ่ายก่อน เขาบอกคนที่ทำธุรกิจเล็กๆเนี่ยนะครับจะต้องเป็นคนที่ได้เงินช้าที่สุดครับ เราลองนั่งนึกภาพสมมติเราเปิดร้านกาแฟเรามีค่าเช่าสิ้นเดือนจ่ายค่าเช่าครับนะครับสิ้นเดือนจ่ายค่าพนักงานนะครับจริงไหม นะครับงั้นสุดท้ายถ้าเหลือเงินถ้าได้กำไรจ่ายค่าของทุกอย่างออกไปสุดท้ายถ้าเหลือเราถึงจะเป็นคนรับเงินคนสุดท้ายครับนะครับถ้าใครเคยอ่านหนังสือพ่อรวยสอนลูกจะบอกเลยว่าคนกลุ่มนี้ได้เงินคนสุดท้ายนะครับ แล้ว เนี่ยนะครับต้นทุนสินค้าต่างๆค่าจ้างพนักงานทุกวันนี้คู่แข่งที่มากขึ้นนะครับนี่คือ character ของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนี่คำถามก็คือแล้ววันนี้ธุรกิจ Nuskin มันเจ๋งกว่ายังไงมันดีกว่ายังไงนี่คือ5จุดแข็งครับข้อที่1เลยครับความเสี่ยงต่ำมากๆนะครับความเสี่ยงต่ำข้อที่2ศักยภาพในการทำเงินมหาศาล ข้อที่3นะครับ low operating cost ก็คือ fixed cost เนี่ยต่ำมากค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยต่ำข้อที่4ครับมีอิสระในการทำงานแล้วก็สุดท้ายข้อที่5ครับมีโอกาสในการพัฒนาตัวเอง นะครับผมจะไล่ไปแต่ละหัวข้อแล้วกันนะข้อที่1เลยก็คือความเสี่ยงต่ำ ทำไมถึงความเสี่ยงต่ำครับข้อ งั้นอันแรกเลยธุรกิจเราเนี่ยเราลงทุนอย่างมากคือสินค้าที่เราซื้อมาใช้เองจริงไหมนะครับสมมุติเราลงทุน TR90 ไปเราลงเงินไปแต่สิ่งที่เราได้คืนกลับมาก็คือนะครับสินค้าเต็มๆนะครับแล้วก็เราตั้งใจใช้สินค้าเราเกิดผลลัพธ์กับตัวเราเองนี่คือสิ่งที่เราได้รับมาจริงๆมันแทบไม่เรียกว่าเป็นต้นทุนเลยดีกว่า นะครับมันไม่ต้องกังวลเรื่องของอะไรรู้ไหมทำเลครับ เราไม่ต้องหาทำเลที่ดีที่สุดนะครับซึ่งทำเลที่ดีก็ตามมาด้วยค่าเช่าที่แพงนะครับ อันที่สองคืออะไรรู้ไหมคู่แข่งครับเราไม่ต้องกังวลคู่แข่งเพราะ Nuskin บริษัทยักษ์ใหญ่ เขาทำสิ่งที่เหนือกว่าคู่แข่งเขาทำสิ่งที่ คู่แข่งหลายๆบริษัททำไม่ได้นะครับอย่างการลงทุนซื้อ LifeGen แล้วได้รับคลังข้อมูลยีนที่บริษัทอื่นทำไม่ได้ทำไม่มีนะครับ อันที่สามคือการลงทุนเริ่มต้นต่ำมากๆนะครับหลายๆธุรกิจเนี่ยลงทุนโอ้โหกว่าจะเปิดร้านกาแฟสวยๆได้เนี่ยลงทุนเป็นหลักล้านนะครับ ต้องมีสต็อกสินค้าเห็นไหมนี่คือความเสี่ยงไหมครับ หลายๆธุรกิจนะครับแต่เราไม่ต้อง นะครับจ้างพนักงานนะครับมี fixed cost แล้วเกิดขึ้นนะครับบางทีเจอภัยธรรมชาติอีกครับ เจอภัยธรรมชาตินะครับแล้วก็ วันนี้เราสามารถที่จะใช้ธุรกิจออนไลน์เป็นตัวช่วยเราแต่หลายๆธุรกิจออนไลน์กลายมาเป็นคู่แข่งโดยอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละคือจุดที่ สำคัญมากๆนะครับเมื่อวานนี้ผมก็พาลูกไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะครับในย่านหนึ่งใกล้ๆโรงเรียนสอนเต้นบัลเล่ครับผมก็เห็นเฮ้ยทำไมตรงนี้มันมีร้านขายกาแฟ นะครับอยู่ติดๆกันเลย4ร้านเต็มๆงั้นคำถามคือเวลาที่เขามันมีร้านกาแฟขายกันอยู่4ร้านใกล้ๆกันน่ะ คนกินจะเลือกร้านไหนครับ อันนี้หนึ่งเลยคือ location ไม่ได้แตกต่างกันเขาเลือกร้านที่มันมีบรรยากาศที่ดีมีที่นั่งสวยๆจริงไหมอันที่สองคือรสชาติของกาแฟละนะครับอันที่สามคือราคาครับนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น นะครับงั้น Nuskin ทำธุรกิจความเสี่ยงต่ำมากๆนะครับข้อที่2ครับโอกาสที่จะทำเงินนะครับศักยภาพในการทำเงินมหาศาล ธุรกิจของเราเองเนี่ยสิ่งที่เราสามารถทำได้เลยคือการสเกลธุรกิจ นะครับซึ่งทุกธุรกิจต้องการนะครับการสเกลคืออะไรคือการที่เราสามารถขยายสาขาขยายยอดขายได้เลยทันทีเกิดขึ้นนะครับนี่คือรายได้โดยเฉลี่ยของคนที่ทำธุรกิจ Nuskin audit จากบริษัท PricewaterhouseCoopers นะครับหลายหลายคนสามารถทำรายได้แตะแสนได้ภายในระยะเวลาแค่2เดือนนะครับ ว่าเมื่อวานนี้เราได้มีโอกาสไปฟังวันเสาร์นะครับลูกทีมของคุณโป้งคนหนึ่งก็ ทำ2เดือนเดือนที่2ได้ค่าคอม 260,000 กว่าบาทนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละคือตัวที่ สามารถทำเงินมหาศาลได้โดยใช้ระยะเวลาอันสั้นนะครับก็สามารถสเกลธุรกิจแล้วก็ขยายได้เลย เราเห็นภาพอยู่แล้วจาก โค้ชของเรา upline ของเราทุกคนนะครับหรือแม้กระทั่งคุณเรนโฮเองนะครับที่สามารถทำเงินมหาศาล ผมจำได้นะคุณเรนโฮคุณแองเจล่าเนี่ยเขาสร้างรายได้ นะครับเดือนที่มี LTO ตอนนั้นเยอะที่สุดเดือนแรกนะครับ ประมาณ 700,000 กว่าเหรียญ25 ล้านบาท นะครับจน มีปีหนึ่งที่เขาทำลายสถิติตัวเองนะครับเดือนเดียวเขาได้ค่าคอมมิชชั่นไปประมาณล้านเหรียญ นะครับล้านกว่าเหรียญ งั้นอันนี้คือตัวเลขที่แบบ เราไม่สามารถจะ imagine ได้เลยจากการทำงานประจำหรือว่าเปิดธุรกิจเล็กๆนะครับหรืออย่างคุณเนธานริกส์เองก็มีเครื่องบินส่วนตัวนะครับงั้นรายได้เขามหาศาลเลยนะครับข้อที่3ครับ low operating cost นะครับรายจ่ายต่อเดือนต่ำมากเพราะอะไรนะครับเราไม่ต้องมีค่าเช่าครับ เราไม่ต้องจ้างพนักงานนะครับเราไม่ต้องจ้าง พนักงานทำบัญชีนะครับทำ marketing ต่างๆไม่ต้องมีสต็อกสินค้าที่เราต้องใช้ไม่ต้องมี ค่าโลจิสติกต่างๆวันนี้จะส่งสินค้าใครเป็นคนจ่ายครับเราคีย์เข้าออนไลน์เลยวันนี้นะครับใครคนจ่ายค่าจัดส่งครับ นะครับลูกค้าเป็นคนจ่ายค่าจัดส่งจริงไหมนะครับแต่ Nuskin เป็นคนจ้างนะครับบริษัทจัดส่งสินค้านะครับ Nuskin ทำ marketing ให้สังเกตไหมครับว่าอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ นะครับที่ Nuskin ใช้นะครับก็เขามี budget แล้วก็ทำแทนเรา หน้าที่เราอย่างเดียวคือป่าวประกาศครับว่าธุรกิจ Nuskin ดียังไงคุยกับคนนะครับออกไปวัดไขมันคนนะครับทำ branding ด้วยตัวเราเอง เพราะหน้าที่เราคือเราไม่ต้องทำหลังบ้านเยอะแยะมากมายแต่เรายังต้องทำนะครับในการที่เราจะต้องเราต้อง branding ตัวเราเองนั่นคำถามคือถ้าวันนี้เราต้องการรายได้หลักแสนหลักล้านบางคนบอกโอ้ฉันทำไม่เป็นเรียนสิครับนะครับทุกคนสามารถลุกขึ้นมาแล้วก็ทำได้ นะทำไมเราไม่ใช้สื่อออนไลน์เหล่านี้เป็นตัวที่ marketing ตัวเราเองนะครับให้คนเห็นภาพว่าเฮ้ยคุณทำธุรกิจ Nuskin แล้วประสบความสำเร็จคุณทำแล้วได้ตังค์คุณทำแล้วได้ผลลัพธ์คุณทำแล้วมีความสุขนะครับคุณใช้สินค้าแล้วแตกต่างนะครับแล้วคุยกับคนครับนะครับทักแชทนะครับอย่ารอ ให้โพสต์แล้วต้องมีคนมาทักหน้าที่เราคือทำเชิงรุกครับเพราะนี่คือธุรกิจของเราเองจริงไหมครับ Nuskin ทำ part ของเขาเต็มที่แล้วหน้าที่เราก็คือ นะครับเราไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายในการทำตรงนี้นะครับแต่เราต้องใช้เวลาใช้ใจนะครับใช้ความสามารถในการที่เราจะลุกขึ้นมาแล้วก็นะครับทำธุรกิจของเราเองวันนี้เรามี partner ที่ช่วยเราตรงนี้แล้วหน้าที่เราคือเราต้องลุกขึ้นมาแล้วทำเชิงรุกด้วยตัวเราเอง นะครับใครที่ทำไม่เป็นลองไปก๊อปปี้คนอื่นดูสิครับ บางคนบอกฉันไม่เก่งออนไลน์ เรียนสิครับแล้วค่อยๆทำผมเห็นตอนแรก นะครับพี่ลี่คือตัวอย่างที่ดีมากๆนะครับพี่ลี่เรียนตั้งใจนะครับไป take course ข้างนอกเองนะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองจนเก่งขึ้นมาได้นะครับหรืออย่างน้องออยเองมีวิธีการทำงานที่ดีมากๆนะครับก๊อปปี้เขาได้เนื้อหาต่างๆนะครับแล้วก็เอาไปเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาตัวเราเอง นะครับชอบที่น้องออยสอนนะบอกว่าทำใหม่ๆเนี่ยคลิปแรกๆเนี่ยเราอาจจะดูบ้านๆดูไม่เก่งนะแต่พอทำไปเรื่อยๆเราจะเก่งมากขึ้นเพราะฉะนั้น วันนี้ การที่บริษัทช่วยเหลือทุกอย่างไม่ใช่ว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลยแต่หน้าที่เราคือทำ part ของเราเองนะครับแล้วลุกขึ้นมาทำแต่สิ่งเหล่านี้คือจุดแข็งที่เราสามารถจะลุกขึ้นมาทำได้ถามว่าเราอยากได้เดือนละล้านนะครับทำไมเราจะทำแค่สร้าง branding ด้วยตัวเราเองไม่ได้ทำไมเราจะไม่กล้ายกหูโทรศัพท์หาคนถ้าวันนี้เราเชื่อว่า เราจะช่วยเพื่อนเราเนี่ย นะครับที่เขามีความเจ็บปวดและเขาเบื่องานที่เขาอยากจะมีรายได้เป็นหลักหลายหลายแสนต่อเดือนที่เขาอยากจะมีอนาคตที่ดีทำไมเราไม่สามารถจะชวนเขาได้ล่ะครับนะครับ เนี่ย Nuskin มีออฟฟิศสวยๆอย่างเงี้ยใจกลางเมืองซึ่งเราไม่ต้องเสียค่าเช่าถามว่าดีไหมโหดีสุดๆนะครับ ข้อที่4ครับมีอิสระในการทำงานนะครับ สมัยก่อนนะเชื่อไหมครับว่าบ้าน อาม่าผมเนี่ยก็เปิดร้านโชห่วยนะครับขายของโชห่วยอยู่ที่จังหวัดสงขลาอำเภอนาทวีนะครับผมไม่เคยเห็นอากงอาม่าหยุดเลยวันตรุษจีนก็ยังเปิด จะมีตรุษจีนหยุดแค่ปีละ1ครั้งแค่นั้นเองนะครับ365วันเปิดร้านอยู่ที่364วันนะครับตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลยนั่นคือความขยันของคนจีนนะครับวันนี้หลายๆธุรกิจที่เราทำเนี่ยนะครับหรือว่าการที่เราเป็นฟรีแลนซ์เราเป็นคุณหมอเราเป็นพยาบาลเราใช้แรงแลกเนี่ยนะครับเราไม่มีอิสรภาพนะครับแต่ธุรกิจของเราเองข้อดีก็คือเรามีอิสรภาพแปลว่าเราเลือกที่เราจะทำตอนไหนก็ได้ นะครับหลายๆคนบอกเฮ้ยทำไมวันนี้ upline ยังทำงานหนักอยู่เลยนั่นแปลว่าเราเลือกที่เราจะทำงานหนักครับ นะครับซึ่งหลายๆคน นะครับเราเลือกได้ว่าเราจะทำหรือเราจะไม่ทำ หรือวันนี้เราจะเป็นคนถูกเลือกดีกว่างั้นธุรกิจเราสามารถมีอิสระแล้วก็ทำงานได้นะครับตลอดเวลาและทุกที่เราสามารถจะประชุมผ่านซูมได้นะครับคุยกับคนได้ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับข้อนี้สำคัญมากๆคือมีโอกาสในการพัฒนาตัวเอง นะครับ Nuskin มีระบบในการ training ธุรกิจเราเนี่ยจริงๆแล้วมันคือธุรกิจที่เรากำลังพัฒนาคนนะครับ เรา recruit คนใหม่เข้ามาหน้าที่เราคือเราพัฒนาและเปลี่ยนแปลงเขา จากคนหนึ่งคนที่อาจจะทำงานประจำอยู่ทั้งชีวิต ไม่เคยมีความคิดเป็นของเจ้าของธุรกิจของตัวเองเลยนะครับไม่เคยมีเป้าหมายชีวิตอะไรเลยซึ่งมีนะครับ แต่เราสอนให้เขามีเป้าหมายชีวิตเราสอนให้เขาตั้งเป้าหมายเราสอนให้เขามีความคิดเป็นเจ้าของธุรกิจ เราสอนให้เขาก้าวข้ามการปฏิเสธ นะครับเราสอนให้เขาขยายธุรกิจนะครับเราสอนให้เขาลุกขึ้นมาเป็นผู้นำนะครับสิ่งเหล่านี้แหละคือการพัฒนาตัวเองเราสอนให้เขาลุกขึ้นมาแล้วก็อ่านหนังสือเราสอนให้เขามีทัศนคตินะครับที่ถูกต้องของการเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับทัศนคติที่ดีนะครับมันจะช่วยทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ธุรกิจเราสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆคือ มันคือธุรกิจของการพัฒนาตัวเองครับนะครับเพราะฉะนั้นใช้ นะครับ5จุดแข็งนี้ในการที่เราไปชวนคนใหม่เข้ามานะครับถามว่าเราจะยังคงเจอปฏิเสธไหมเป็นเรื่องปกติมันคือ part หนึ่งของการเจริญเติบโตนะครับ แต่ถ้าวันนี้ตัดสินใจ การตัดสินใจไม่ได้บอกว่าอ่ะตัดสินใจแล้วซื้อของแล้วสมัครแต่การตัดสินใจก็คือวันหนึ่งที่เราเจอการปฏิเสธ เราเจอ ปัญหาและอุปสรรคแต่เรายังคงทำธุรกิจนี้อยู่อย่างตั้งใจนั่นแหละครับคือการที่เราตัดสินใจในการทำธุรกิจ Nuskin แบบจริงจัง เพราะฉะนั้นถามตัวเองครับวันนี้ตัดสินใจแล้วหรือยังนะครับแต่ถามว่าถ้าธุรกิจนี้มันมีจุดแข็งขนาดนี้มันมีข้อดีขนาดนี้หน้าที่เราคือออกไปคุยกับคน แล้วก็หา pain point เขาให้เจอ นะครับถ้าเขารู้สึกว่าทำ Nuskin คือ pain โอ้ยต้องไปชวนคนหน้าที่เราคือเราต้องเปลี่ยน reverse เขาให้ได้ว่าจริงๆแล้วการที่เขาไม่ทำ Nuskin นี่แหละ มันคือความเจ็บปวดครับนะครับตอกบัตร 8 โมงเช้าแล้วงาน 5 โมงเย็นคือความเจ็บปวดนะครับและให้เขาเห็นภาพความสุขนะครับ ความ happy นะครับแล้วก็จุดที่ดีของการทำ Nuskin และรับรองว่าเราจะได้คนใหม่เข้ามาทำธุรกิจ Nuskin แน่นอนวันนี้หวังว่าสิ่งที่ผมนำเสนอจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ